วันนี้มาทำปลาร้าหลนค่ะ หลนปลาร้า มารับชมกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าจะมาหลน ทำหลนปลาร้า ปลาร้าหลนนี่ย่าก็ต้มและแกะก้างไว้แล้ว แกะเรียบร้อยแล้ว ย่าก็จะใส่หอมแดง ให้เป็นสมุนไพรอันนี้ก็คือ ตะไคร้ หั่นไว้แล้ว ใส่สองอย่างใส่ไปเลย เดี๋ยวใส่ปลาโขกอีกอย่าง ถ้าใส่ตะไคร้แล้วเขาก็จะหอม เราก็เคี่ยวไปหน่อย เดี๋ยวพอเสร็จแล้วใส่กะทิ กะทิกล่องใหญ่ โขกปลาไว้อะ ย่าโขกปลาไว้เนี่ย เอาครกโขกไว้ เดี๋ยวตักปลาใส่ปลานิล2ตัว ถ้าใส่ปลาแล้วมันจะอร่อย มันจะข้น มัน ถ้าไม่ใส่ปลาปลาร้าแท้ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่หรอก เดี๋ยวถ้ากะทิกล่องนึงไม่พอเราก็ ค่อยซื้อมาเพิ่มอ่ะ ซื้อกล่องใหญ่มาเลยอ่ะชาวเกาะ กล่องใหญ่เลย ชาวเกาะนี่เขาจะ ข้นดี แต่เขาจะใส่แป้งเยอะหน่อยมั้งมันเลยข้น เดี๋ยวเปิดฝาก่อน พอได้ที่แล้วเราค่อยใส่ พอเราปรุงอะไรเสร็จแล้วเราค่อยใส่กะทิ เพราะว่าถ้าใส่เร็วแล้วเดี๋ยว กะทิแตกมันแล้วเขาจะไม่ขาวไง หลนปลาร้าต้องใส่ปลาด้วย ปลาเยอะอ่ะ2ตัว เต็มหม้อกินได้หลายวันแล้วเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ เวลากินเราก็ตักออกมาทีละถ้วย ปรุงรสหน่อย ใส่ซุปขนอหน่อย ปรุงรส ถ้าใส่ซุปขนอแล้วมันจะอร่อย ใส่สักก้อนหนึ่ง ให้ปรุงรสชาติกลมกล่อม ซุปขนอสักก้อน ต้องคอยคนเพราะมันข้นมาก ต้องทำมันๆหน่อยถึงจะอร่อย ใส่ชูรสสักนิดช้อนชาหนึ่ง ช้อนชาหนึ่ง หน่อยเดียวพอ น้ำปลาไม่ต้องใส่แล้วเพราะว่าปลาร้าเค็มแล้ว ซื้อมาจากในเว็บไซต์อ่ะที่เขาไลฟ์สดขาย ลดราคาย่าก็จะ ช็อปมาเลยอ่ะกดซื้อมาเลย ย่าจะซื้อของกินทั้งนั้นนะพักนี้เพราะย่าไม่ออกไปไหน ย่าก็จะต้องซื้อในเว็บไซต์อ่ะ เขาก็มาส่งถึงบ้านคือส่งฟรีมาเก็บเงินปลายทางเอาไง เพราะย่าทำ โอนเงินย่าไม่เก่ง ถ้าเก็บเงินปลายทางเราก็สแกนได้อ่ะ ถ้าโอนตังย่า โอนเอาสลิปอ่ะย่าทำไม่ได้ ทำไม่เก่งและย่ากลัวไม่ได้ของด้วย กลัวโดนโกง เดี๋ยว จะใส่เลย เดี๋ยวใส่กะทิก่อนแล้วเราก็ค่อยดูว่าเราจะ ตัดน้ำตาลหน่อยดีไหม จะเค็มไปมากไหมเดี๋ยวต้องดูก่อน น้ำใส่กะทิไปเลย กะทิกล่องหนึ่ง เต็มแน่นอน ไม่ขาวใส่เดี๋ยวต้องไปซื้อกะทิมาเพิ่มอีกหน่อย น้ำมันไม่ขาวไง เยอะอ่ะ เดี๋ยวลองดูก่อน กล่อง72 บาทเนี่ยกล่องใหญ่ ย่าชอบกินปลาร้าหลน ย่ากินอื่นไม่เป็นเลยอะปลาร้า ใส่ส้มตำอะไรย่ากินไม่เป็น กินไม่ได้มันเหม็นแต่ถ้าหลนหรือต้มเปิดอะไรเงี้ย กินได้ ชอบปลาร้าหลนปลาร้าทอดก็พอกินได้แต่มันเค็ม ถ้าเป็นปลาร้าทอดมันจะเค็ม ข้นมากเลยปลามันเยอะ ปลาสองตัวเนี่ย เดี๋ยวล้างก้นกล่องใส่นะ ล้นหม้อไง ทำเยอะอะปลาร้า ซื้อมา200 กว่าบาทมั้ง แพงอยู่อะ ก็ หล่นหมดเลย น้องคนเดี๋ยวติดก้นหม้อ คงต้องใส่น้ำตาลหน่อยอะเพราะว่าจะเค็ม ทอดไว้ตัวหนึ่งยังเค็มมากเลยอะ ใส่น้ำตาลสักช้อนหนึ่ง ตัด ใส่มะนาวหน่อยเปรี้ยวๆหน่อย ใส่มะนาว บีบมะนาวใส่ขวดนะ ถ้าตัดมะนาวแล้วจะอร่อย มะนาวย่าซื้อแล้วบีบใส่ขวดใส่ฟรีซไว้ไง อันนี้แช่น้ำไว้ จนละลายแล้ว ข้นดีจังเนี่ย ไปชิมดูก่อนมั้ง จะใส่เดี๋ยวจะเปรี้ยวไป ต้องชิมดูก่อน เนื้อเค็มมากไป เราจะได้ปรับปรุงเดี๋ยวเปรี้ยวมากไปไง ต้องเปรี้ยวอีกหน่อย เค็มเลยอะ ตัดเปรี้ยวไปแล้วกัน ปลาร้านี้เค็มอ่ะ กะทิน้อยไปหน่อยอ่ะ ต้องกะทิอีกสักกล่อง กล่องเล็ก ไปน้ำอีกหน่อย กะทิน้อยไป มันยังไม่สว่างดีย่าแกงตอนเช้านะเนี่ย เดี๋ยวสว่างก็ไปซื้อกะทิมาใส่อีกอัน อีกกล่องเล็ก เดี๋ยวชิมอีกรอบ เค็มไปมากป่ะ เค็ม เค็มเลย ใส่น้ำตาลอีกหน่อย ย่าก็ไม่ค่อยชอบเค็ม ตัดน้ำตาลอีกสักช้อนเค็มเลย ต้องให้สามรสเลย ใส่ให้หมดไปเลย ไอ้ มะนาว ถ้าใส่มะนาวแล้วจะอร่อย ยังไม่ได้เอาพริกมาโรยหน่อย เดี๋ยวโรยตอนเลิกเลย ตอนเสร็จเรียบร้อย ต้องรอเดือดแล้วเอาพริกโรย เดือดก็ใช้ได้แล้ว เพราะว่า เที่ยวนี้ไม่ใส่พริกนั่นอะไม่ใส่พริกตำอะใส่โรยเอา เป็นลูกโดดใส่เอา เพราะว่าเที่ยวนู้นเที่ยวก่อนนู้นทำแล้วใส่พริกลงไปแล้วมันเผ็ด ชิมอีกสักรอบนะ ว่ารสชาติเป็นไง โอเคแล้ว อร่อยแล้ว มะนาวมันตัดรสดีอ่ะ มันข้นไงต้องคนหน่อย ข้น ไม่มีมะเขือไม่มีผักอะไรอะมีกระเจี๊ยบมีมะเขือยาว เดี๋ยวต้อง กะทิน้อยไปหน่อย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาร้าหลน จะตักใส่ถ้วยแล้ว วันนี้ ก็ตักใส่ถ้วยมาเรียบร้อยแล้วผักก็ มีอย่างละนิดอย่างละหน่อย มีกระเจี๊ยบก็ต้มมาแล้ว มี ผักหลายอย่าง ก็ตามมีตามเกิดนะมีอะไรก็กินอย่างนั้นแหละ ปลาร้าหลน วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ละค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ